ค่ะรวมไปถึงแชร์เรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะคุณผู้ชมอย่างที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนไปก่อนหน้านี้ว่าไทยตอนบนจะร้อนสลับกับฝนนะคะและฝนจะตกหนักแล้วก็มีลมแรงด้วยอย่างในพื้นที่เชียงรายค่ะพายุฤดูร้อนพัดถล่มนะคะทำให้นักท่องเที่ยวที่เขาไปล่องแพเปียกกันนะคะเดือดร้อนกันไปนะคะเป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูค่ะ
คนกลับแล้วมั้งเจ๊แบบนี้ผมเกือบโดน ปลากระสุนตกใส่หัวเจ๊
เนี่ยค่ะบอกโอ้โหจะอยู่กันได้ยังไงเนี่ยนะคะจุดนี้ก็คือที่เขื่อนแม่สรวยนะคะพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำรุนแรงเลยค่ะนักท่องเที่ยวก็กำลังล่องแพเปียกอยู่เลย นักท่องเที่ยวตอนนี้ก็คือกลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วค่ะแล้วก็ไม่ทันตั้งตัวกันด้วยเกิดความวุ่นวายกันอย่างที่เห็นเลยนะคะต้องพากันหาที่หลบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เองค่ะหลังเกิดเหตุทางอาสากู้ภัยสยามรวมใจอำเภอแม่สรวยเข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บนะคะถูกของเนี่ยหล่นใส่หัวหัวแตกเลือดอาบเลยค่ะแล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันไปอาสากู้ภัยนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่นั่นก็เกิดฝนตกหนักลมแรงเช่นเดียวกันค่ะในพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรี พัดพาหลังคาศาลเพียงตาของเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะหรือว่าเจ้าแม่สาวไทยปลิวมาขวางช่องทางจราจรบริเวณสะพานแม่น้ำป่าสักค่ะเข้าเมืองวิเชียรบุรีค่ะซึ่งก็เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงกับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะซึ่งขณะนั้นเองดาบตำรวจณัฐวุฒิ ตำรวจสายตรวจสภ.วิเชียรบุรีแล้วก็เจ้าหน้าที่อส.ค่ะขับรถผ่านมาเห็นพอดีเนี่ยก็เลยลงไปค่ะจอดรถแล้วก็วิ่งฝ่าสายฝนแล้วก็ไปลากสิ่งนี้นะหลังคาเนี่ยกลับเข้ามานะคะแม้ว่าจะเสี่ยงอันตรายนะแต่ก็ต้องช่วยกันหน่อยนะคะ ด้านพันตำรวจโทปริญญา พานสวัยค่ะท่านเป็นรองผู้กำกับการปราบปรามสภ.วิเชียรบุรีบอกว่า เหตุการณ์นี้เป็นอีกหนึ่งภาพสะท้อนนะคะของคุณพี่ตำรวจดีๆที่อยู่เคียงข้างประชาชนค่ะ
เกรงว่า ชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปมาเนี่ยจะมองไม่เห็นอาจจะเข้าไปเหยียบแล้วทำให้ตะปูหรือว่ารถล้มได้อะไรนะครับดาบตำรวจ ณัฐวุฒิเนี่ยเขาก็เลย จอดรถ ปิดกั้นไว้แล้วก็เปิดสัญญาณไฟวาวาบแล้วทีนี้ก็ได้มี เจ้าที่อส.อีกคนนึงก็เข้ามานะครับก็มาช่วยกันลาก ศาล หลังคาเจ้าแม่เนี่ย แล้วก็เอาไปเก็บไว้ข้างทางเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วจากนั้นก็ได้เคลียร์ถนนเพื่อไม่ให้มีเศษตะปูอะไรหลงเหลืออยู่นะครับผม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ